วันเข้าพารรษาปวานนี้ก็เป็นวันอาสารหาบูชาจะว่าไปแล้วก็ทั้งสองวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่พวกเรามากากักจะชอบไปทำบุญไปไห้ทานไปรักษาศีลไปภาวนากันสองวันเนี่ยเรียกว่าเป็นวันบุญมีญาติธรรมมาเยี่ยมมาคุยก็ถามว่าไปไหนมา มาจากไหนบางก็จะบอกกันว่าอ้ไปวัดมาไปทำบุญมาพาลูกพาหลานชวนเพื่อนไปทำบุญที่วัดโน้นวัดนี้ก็มาอนุโมทนาบุญกันที่ชมรมพื่เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยเป็นบรรยากาศของบุญแท้ทออกไปต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยอิ่มบุญอิ่มบุญ แสดงว่าเรื่องของบุญเนี่ยเป็นเรื่องทันสมัยทันสมัยอยู่เสมอเรื่องของบาปเรื่องของอบายามุกมันล้าสมัยไปแล้วมันเลิกไปละล้าสมัยเดี๋ยวนี้เขามุ่งเรื่องการทําบุญการเข้าพรรษาเราคารวะยิโยมเราไม่ได้ไปจำพรรษาเหมือนพระกุณเจที่วัดก็ไม่เป็นไรนะเราถือเอาสาระตรงนี้ก็ได้เรามาเข้าพรรษาที่จิตทิจใจของเรา เข้าพรรษาทางใจมันปัจจุบันกว่าคือการเข้าสู่คุณธรรมงามความดีเอาใจเราเนี่ยเข้าสู่คุณธรรมแล้วดึง่อคุณธรรมเนี่ยเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเรามาเข้าพรรษาตรงนี้กันดีกว่าคุณธรรมเนี่ยก็คือการเริ่มจากการคิดดีพูดดีทำดีกระทำแบบเนี้ย เราทาได้ทุกๆวันเดี๋ยวนี้ก็ทําได้พูดดีคิดดีท,ดทําดีท่าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ที่คิดดีพูดดีทดําดีเราจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนเราเล่นได้เลยคิดดีเริ่มต้นคิดดีคิดออกจากกามคิดออกจากกิเลสอันนี้แค่ความคิดไปก่อนนะคิดที่จะไม่พยาบาท คิดที่จะไม่เบียดยเบียนใครเดือดร้อนทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเราด้วยเริ่มต้นที่ความคิดอิดเมื่ก็สําเร็จแล้วสําเร็จลงไปที่ความคิดพูดดีหรือไม่พูดคํหยาบไม่พูดเส่อเสียบไม่พูดเพอ้อเจอ้อพูดจริงคําจัดคําจริงพูดคำเพเราะอ่อนหวานพูดมีประโยชน์ทูกาละเทศะเน,นี่ยอันนี้เขาพูดดีแล้วทําดี ทำดีทําอะไรก็ได้ที่เราจะว่าการจะทําแต่สิ่งที่เราก็ทํานั้นจะต้องไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนชีวิตเขาไม่เบียดเบียนไม่ค่าไม่ทํำลายเขาไม่ทรมานชีวิตคนอื่นแต่ในทางตรงข้าบเราก็มีความเมตตามีความกรุณาให้อภัยเราก็ไม่รักกโมย ในสิ่งที่เขาไม่อนุญาตไม่ลักขโมยเขาไม่โกงเขาไม่เอาเปรียบเขาในทางตรงข้ามเราก็เห็นแค่ตัวเสียสละมีน้ำจิตน้ำใจเพื่อเฟื้อเผื่อแผ่กันความเห็นแก่ตัวเนี่ยดีนะมีประโยชน์มากเราต้องมีน้ำใจบางครั้งเราอย่าทำตนเป็นลูกจ้างเสมอไปเช่นว่าถ้าเขาไม่จ่ายแล้วก็ไม่ทำนี่นะ เขาไม่จ่ายเงินเราก็ไม่ทําเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเราก็ไม่ทําอันนั้นไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีน้ําใจคนที่มีน้ําใจเไม่ต้องการสิ่งตอบแทนส่วนนี้เราให้คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละไม่เห็นแก่ตัวอันนี้ไม่ใช่ลูกจ้างนะคือทําแบบไม่หวังผลทําแบบไม่ต้องการผลตอบแทนทำเพื่อไม่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นบ้างอันนี้ก็เรียกว่าเสียสละ บางครั้งเราก็มีอย่างนี้บ้างนะในใจิตใจเราเราจะได้มีใจิตใจที่สงบภูมิอ,อกภูมิใจสบายใจเป็นที่เรากระทาถ้าเราทําเพื่อจะต้องการค่าจ้างถ้าเขาไม่จ้างเราไม่ทำเนี่ยใจเราก็เริ่มแห้งแล้งไม่ภูมิใจรับเงินเหลือก็ทํางานอย่างนี้ไม่เคยภูมิใจสู้ทํางานแบบไม่รับเงินเสียมันน่าภูมิใจนะใจสบายมีความสุข บางทีต้องมีแบบนี้บ้างเจ้า่าจะต้องรับเงินตะพุธตะปืออันนั้นมันก็จะไม่มีความสุขจิตใจจะแห้งแล้งได้แต่เงินเอามาใช้ได้มากก็หมดส่วนที่รับจ้างเราก็ทําไปแต่ส่วนที่น้ําใจเราก็ต้องมีบ้านเนี่ยอันนี้มันจะเป็นความสุขนอกจากเราจะไม่ติดลูกผิดเมียสามีภรรยาไกลเราก็ทําดีโดยการสัมโดดทําดีสันโดดสันโดนโดในคู่ครองของเรา ในสิ่งของของเราเราไม่ดื่มสุรากระ็ะนันกเป็นการทําดีเหมือนกันนะไม่ดื่มสุรามันล้าสมัยแล้วเราบุรีเป็นเรื่องเก่าๆเ,เรื่องทํร้ายตัวเองให้เดือดร้อนทําทําไมไม่ต่อไปละดื่มสุราติ่งเสพติดเลิกล้าสมายัยเราบัวจะดื่มสุราสูบบุรีอยู่เนี่ยมันไม่ทันสมัยแล้วสมัยนี้เขาต้องมีสติหันเหมาใช้ชีวิตอย่างมีสติรักษาจิตร,จรักษาใจเรา ควบคุมวาจาควบคุมกายเราให้เป็นปกติด้วยสติอันนี้าทันสมัยกว่าเพราะว่ามันเอื้ออำนวยความเปะยนห้กับเราทำให้แก้ปัญหาชีวิตเราได้ไม่เพิ่มปัญหาชีวิตข้อปัญาเนี่ยเราต้องทาสิ่งที่ทันสมัยนะเราต้องมีสติอยู่เสมอๆคุณธรรมทั้งหลายความดีทั้งหลายจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยจะต้องมีสติ สติจะเรียกเอาคุณธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่จิตใจเราเลยจะว่าไปแล้วคือสติเนี่ยเป็นูนยนรวมแห่งความดีทั้งหลายทั้งปวงเป็นูนยนรวมแห่งคุณธรรมถ้าเราขาดสติสักอย่างเดียวเนี่ยบางทีคิดดีมันก็ไม่มีนะคิดไม่ดีพูดก็ไม่ดีทําก็ไม่ดีเพราะขาดสตินาเอาคุณธรรมส่วนนี้มาใช้มันก็เลยขาดหายไปถ้าเรามีสติ รู้สึกตัวความคิดก็จะดีคําพูดก็จะดีการกระทําก็ดีไม่ปิดเป็นส่วนป็งคุณธรรมจริงๆซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถจะสร้างขึ้นมาได้สติเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ยเราทําตัวเนีย้ยในภาษาเนี่ยเราถือว่าเรามาภาวนากันมาเจริญสติใช้ชีวิตอย่างมีสติคือรู้เราไปเฉย ในการทําการพูดการคิดรู้ก่อนทํารู้ก่อนพูดถ้ารู้ก่อนคิดได้เราก็เยี่ยมเลยเอาเรียกความรู้ตัวมาก่อนแล้วค่อยทําหน้าที่เนี่ยอ้เน,นี่ความผิดพลาดในชีวิตก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นแม้จะเกิดสติก็รู้ได้ทันหรือเกิดไปแล้วก็แก้ไขได้ทันแก้ปัญหาได้ทันทุกทีเพียงแก้รู้แบบธรรมดารู้ตัวแบบธรรมดาแบบเป็นก,นกลางๆเนี่ย ในการใช้ชีวิตเนี่ยจิตมันจะผ่อนคลายความเป็นกลางความเป็นธรรมดาเนี่ยทำให้จิตไม่เครียดผ่อนคลายเดินก็เดินแบบรู้สึกตัวธรรมดาเป็นกลางกลางเนี่ยวางจิตบางใจเป็นกลางไว้บ้างในชีวิตเนี่ยจะได้มีความสุขสงบเย็นคิดก็มีสติอรู้เป็นกลาง,ลางธรรมดาธรรมดาเนี่แลวความคิดมันก็จะดับไป การกระทำอะไรก็ตามเนี่ยเราเรามีสติรู้แบบธรรมดาบ้างแบบธรรมชาติแบบเป็นกลางกลางเดิน mm. ก็รู้แบบธรรมดาวางใจเป็นกลางกลางการทาอะไรก็ตามลองวางคิดวางใจ,งใจแบบธรรมดาเป็นกลางกลางดูสิบางทีมันจะผ่อนคลายนะใจมันจะผ่อนคลายไม่เครียดไม่ยึดติดอารมณ์ต่างๆติดอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยถ้ารู้แบบธรรมดาเป็นกลางกลาง อารมณ์มันก็หลุดออกไปจากจิตเลยนะถ้าอารมณ์ไม่หลุดจิตมันก็หลุดจากอารมณ์มันต้องหลุดข้างใ้ข้างตึงล่ะจิตธรรมดาเป็นก,ากลางเนี่ยเป็นจิตที่เป็นปกติจิตที่เป็นกุศลความเป็นปกติของจิตเนี่ยต้องธรรมชาติธรรมดาและเป็นกลางอันนี้คือทางสายกลางทางสายกลางเ,เป็นเรื่องของจิตเนี่ยคือทางสายกลางลเราจะเห็นสภาวะธรรมต่าง ที่เกิดขึ้นในตัวเราในกายในใจเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไปหมดเลยเป็นปกติเป็นธรรมดาธรรมดาของกายจิตคืออะไรก็คือการเกิดดับจิตที่เป็นกลางกลางปกติธรรมดาเนี่ยเห็นการเกิดดับในกายในจิตเราได้ชัดเจนมากอาการของกายอาการของจิตเนี่ยชัดเจนกายที่มันเคลื่อนไหวไปในโยบทต่างๆเห็นการเกิดดับอยู่ในกายนะั้น การนั่งโอ้น <lam ents> ี่รูปนั่งเกิดนะเห็นรูปเป็นนามรูปนั่งเกิดพอเปลี่ยนไปนอนโอ้รูปนั่งก็ดับแล้วรูปนอนเกิดขึ้นมาลุกขึ้นยืนเนึ่งเมื่อลุกขึ้นยืนนะรูปนอนมันก็ดับไปเกิดรูปใหม่คือการยืนพอเปลี่ยนไปเดินออวรูปยืนหายไปละดับไปละเกิดเป็นรูปเดินขึ้นมานะการขึ้นไหวตัวย่างไปเป็นการเกิดดับท่านเห็นความสุขนะความสุข๋อความสุขเกิดขึ้นมา มีสติรู้แบบธรรมชาติธรรมดาใจเป็นกลางกลางจนความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขก็หายในความสุขดับไปแล้วที่มันเกิดความทุกข์จิตทุกใจไม่สบายใจอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเนาะเดี๋ยวความทุกข์มันก็ดับไปนะมันมีการเกิดดับในความสุขความทุกข์ยิ่งความคิดยิ่งแล้วเลยความคิดเนี่ยอคิดอะไรขึ้นมาสติรู้ ถ้าเรารู้แบบธรรมชาติรู้แบบธรรมดาธรรมดาใจเป็นก,นกลางๆเนี่ยเราจเห็นความคิดเนี่ยเกิดแล้วก็ควาคิดหายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยยิ่งความคิดเรื่องของจิตเรื่องของใจเนี่ยมันเกิดดับนับไม่ทันรวดเร็วมากสติก็เช่นเดียวกันสติเกิดอ่าตอนนี้กํลาลังฟังธรรมอยู่นะอ๋อสติเกิดแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งบางคนอาจจะสติหายไปแล้วก็ได้ มัวไปคิดปรุงแต่งนะสติมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ดับไปเกิดความมึนมือสติขึ้นมาความหลงเกิดหลงมนงสติความมึนมือสติก็ดับไปเราจะเห็นการเกิดดับของกายของเวทนาของจิตของธรรมะที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปต่อหน้าต่อตา อันนี้อารมณ์ปัจจุบันต่อหน้าต่อตาอันนี้ไม่เคยคิดเอานะแต่คิดเอาเออเนี่ยมันกายใจนี่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวอันนี้เป็นความคิดไม่ใช่อารมณ์ปัจจุบันไม่ใช่ต่อหน้าต่อตาแต่ถ้าเรามีามสติ Subs, วางจิตวางใจให้เป็นกล,งกลางเนี่ยรู้กายรู้จิตแบบธรรมดาธรรมดานี่ธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนต,อนต่อหน้าต่อตาว่า กายจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือการที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเป็นคาถาของพระอัญญโกรณัญญาพระพุทธองค์ที่บอกว่าโอ้โกรณัญญารู้แล้วเนรอจึงเรียกว่าพระอัญญโกรทัญญาเห็นธรรมะ ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นอะไรเห็นความเป็นธรรมดาของกายของจิตความเป็นธรรมดาคืออะไรก็คือการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นไหมแต่เราต้องเห็นบ่อยๆนะเห็นบ่อยๆเห็นการเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลงบ่อยๆบ่อยๆจนจิตมันยอมรับยอมรับไอ้ที่เราไม่ยอมรับเนี่ยเราจึงเป็นทุกข์นะแต่ถ้าเรายอมรับในการเกิดดับก็จะมีการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถึ่ม จิตก็จะเบาสบายอันนี้ยอดของคุณธรรมนะการภาวนาเนวันนี้พูดถึงวันเข้าพรรษาเข้าพรรษาคือการเข้าสู่คุณธรรมสติสมัมปชัญญะคือเป็นยอดแห่งคุณธรรมสูงนรวมในคุณธรรมซึ่งทุกๆคนเนี่ยควรจะมีไว